ผลปี๋่แปะ มาขึ้นต้นไม้กัน <laughs> ไม่ใช่ลิงมาขยมขยมนะ ดิฉันเองค่ะ นี่ มาดูผลปี๋่แปะ มาชิมกัน เปรี้ยวๆ หวานๆ ที่จริงกินได้หมดนะ ทั้งป่งทั้งเปลือก แต่เป็นคนไม่ชอบกินเปลือก
Ça, c'est